ใครชอบคีบตุ๊กตาบ้างคะ ตู้คีบแรกของโลกถือกำเนิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นตู้กระจกที่มีอุปกรณ์คีบคล้ายรถตักดิน ใช้การหมุนคันโยกเพื่อตักลูกอม ถือเป็นเครื่องเล่นหยอดเหรียญยุคแรกๆ ที่ยังไม่มีฟังก์ชันเหมือนเกมในปัจจุบัน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีการพัฒนาเป็น Early Digger ซึ่งสามารถหยอดเหรียญได้ และเริ่มมีของรางวัลที่หลากหลายขึ้น ทำให้เจ้าเครื่องนี้ได้รับความนิยมไปทั่ว ทั้งในงานเทศกาล ร้านค้า ไปจนถึงโรงแรมหรู แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตู้คีบถูกจัดเป็นการพนันภายใต้กฎหมาย The Johnson Act ทำให้ธุรกิจนี้หยุดชะงักไปถึง ยี่สิบสอง ปี และจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อกฎหมายนี้ได้ถูกยกเลิก และตู้คีบได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ให้มีคันโยกหรือจอยสติ๊กแทนปุ่มกด และการจำกัดราคาของของรางวัลได้ถูกยกเลิก ทำให้เจ้าเครื่องนี้ได้กลับมารับความนิยมอย่างรวดเร็ว และขยายตลาดไปถึงยุโรปและเอเชีย โดยเฉพาะในญี่ปุ่น บริษัทเกมยักษ์ใหญ่อย่างเซกาและไทโตะได้นำตู้คีบนี้มาปรับโฉมใหม่ และตั้งชื่อว่า ยู เอฟ โอ Catcher ตามกระแสความนิยม ยู เอฟ โอ ในยุคนั้น และออกแบบตู้ให้ดูน่ารัก เพื่อดึงดูดกลุ่มครอบครัว เด็กและผู้หญิง จนถึงทุกวันนี้ ยู เอฟ โอ Catcher ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของเกมเซ็นเตอร์ในญี่ปุ่น และเพื่อนๆล่ะคะ มีใครเป็นมือคีบบ้างคะ